ตกอะไรเงี้ย เขาพญาเดินธง โอ้โหวิวพาโนรามานะฮะ
เราอยู่เราอยู่ทุกที่โอ้โหวิวสวยจริง
โอ้วิวสวยงาม
ล่ะผมบอกแล้วถ้าไม่ได้พามานะพี่ผมว่ากางเต็นท์นอนเนี่ย
สวยครับ สวยครับ แจ่มเลยวิวสุดยอด สบายนะครับ กับบรรยากาศดีๆแบบนี้นะฮะ
ถ้านั่งลงหินนั้นถ่ายรูป
บนยอดเขาพญาเดินธง
ได้นู่นข้างในนู่นยิ่งสวยแต่มันที่ของให้เข้า
แค่ละหินก้อนนั้นละกิจ
ฮะ
ถ่ายรูปให้เขา
นู่นทางนั้นเหรอ
อืม
เฮ้ยไม่ไม่กลัวเหรอ
น่ะหินก้อนนั้นนะ
มัน หน้าผานั่นน่ะ
มันไปมันไปหมดแล้ว เราก็เดินขึ้นไปข้างบนดิไปดูตรงพระ ไม่เดินไปงู้นก่อนไปดูตรงพระนู่นก่อนแล้ว
โอ้กับข้าวของเรามื้อมื้อเย็นหรือมื้อ
มืออะไรไม่รู้หลายมือเหลือเกินเลยวันนี้
มือนี่แหละ
<laughs> เป็ดนะครับร้านนี้บอยเขาบอกว่าอร่อย อร่อย
ชอบอ่ะ
ยังไง
อร่อยอร่อย
อร่อยจริงครับผม
กินได้ทั้งหมดเลยเหรอ
อร่อยทุกเมนูเลยฮะ
เออ
ไม่เคยกิน
กินให้หมดเลยพี่จริง
นี่ว่าใครสั่ง
พี่น้องนี่มันพาไปกินน่ะ
ร้านอยู่ตรง
แต่เราไม่เคยกิน
เลยตั้งหัวเสงมาฝั่งตรงข้ามนะครับเยื้องๆก่อนถึง
จิ้มแซด
เนี่ย
แอลเอ
เออ
อีสาน
ค่อยๆเคี้ยวนะ
เอออร่อยเอ้ยกรอบเลยมัน
ปลากระพงทอดน้ำปลานะครับ
น้ำปลาทอด
ฮะ
มึงเอาอะไร
อันนี้รวมมาเด็กรวมไป
นี่ผักเจ๊ของจริง นั่นแหละก็ถึงบอกเอาเอาช่วยนี้ออกอ่ะ